เมื่อวานฉันเจอคนคนหนึ่ง
เฉินลู่โจ
น่าจะเป็นคนที่ควบคุมยากแต่ก็เจ๋งสุดๆทำไมถึงมีผู้ชายที่ขี้ยาได้ขนาดนี้
เพราะงั้นเธอเลยชอบเขาเหรอ
เปล่าฉันแค่อยากเจอแม่เขา ฉันอยากรู้จักแม่ของเขา ต้องเริ่มจากการพิชิตใจเขาเฉินลู่โจ ขั้นแรกเข้าใกล้เขาบังเอิญจังบังเอิญจังขอ add WeChat หน่อย
ไม่เอาละ
ตัวท็อปนี่มีแฟนอยู่แล้วแท้ๆยังพูดว่าบังเอิญอีก
เจอกันอีกแล้วบังเอิญจัง
ถ้าเห็นเธออีกฉันจะไปทางอื่น
นายรำคาญเธอเหรอ
ไม่ใช่
งั้นนายก็รำคาญที่เธอมีแฟน
ฮะ
ขั้นที่สอง add WeChat แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปบ้านนาย
ยั่วให้หวั่นไหวแล้วก็ทำเป็นเฉยเก่งเกินไปแล้ว ตั้งใจตกฉันแน่ๆ
แม่นายอยู่บ้านไหม
เธออยากให้อยู่หรือไม่อยากให้อยู่ล่ะ
อืม
ยังจะเสแสร้งอีก ใจเย็นหนักแน่นเอาไว้
เรื่องนี้น่ะถ้าไม่ดื่มหน่อยก็พูดออกมาลำบาก
จะสารภาพรักกับฉันเหรอ
ความจริงฉันแค่อยาก เจอแม่ของคุณไม่ว่าต้องใช้วิธีไหน
ฮะ เนี่ยจะเป็นเทคนิคตกเหยื่อระดับสูงที่เธอยังไม่ค่อยเข้าใจ เป็นแฟนฉันก็ได้
ซุยจือคนนี้สวยแถมยังเรียนเก่ง สูสีกับนายอยู่
หล่อชะมัดเลย
เธอกล้าพูดไหมว่า ไม่รู้สึกอะไรกับฉันเลยสักนิด
เฉินลู่โจ
คงต้องรออีกหน่อย
ฉันตั้งตารอมากนะ